สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือเหมือนเดิมนะครับ อ่าวันนี้จะพามาอัปเดตงานนะครับ อัปเดตงานในส่วนที่เสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังทำอยู่นะครับ คันนี้จากอำเภอนาเชือกนะครับ อำเภอนาเชือกให้ผมหาเครื่องยนต์ให้แล้วก็โครงเกียร์ให้นะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ก็อยู่อำเภอบรบือนะครับติดตั้งไดสตาร์ท ครับ ตอนนี้ไดสตาร์ทกำลังสั่งเข้ามาอยู่นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ บุรีรัมย์นะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวรอทำสีพรุ่งนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์แต่งเรียบร้อยนะครับ ทำสีติดตั้งไดสตาร์ทนะครับคันนี้เก้า อี ที เก้าห้า นะครับมันเป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับ เครื่องรุ่นเก่า ก็คันนี้ลูกค้าเป็นเป็นโครงสยามนะครับ อ่าสองคันก่อนหน้านี้ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับอ่า คันแรกนั้นเป็นโครง ที่อยู่อำเภอนาเชือกนะครับคันแรกนั้นเป็นโครงของ ช้างสยามนะครับคันที่สองเป็นโครงของเสือสายฟ้านะครับคันนู้นนะครับสองคันนู้นนะครับ แต่คันนี้จะเป็นโครงสยามนะครับ รูปลักษณ์ลักษณะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ โครงสยามมันจะเป็นเกียร์ลักษณะแบบนี้นะครับ ทรงมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เกียร์มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเกียร์ นี่คือเกียร์ของโครงสยาม นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไอ้ตัวที่มันเสร็จแล้วนะครับที่เป็นโครงสยามนะครับจอดอยู่ข้างหน้า ก็ พรุ่งนี้ทำสีนะครับ ก็น่าจะอีกไม่นานนะครับจะได้ไปส่งนะครับ ก็ เชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็น โครงสร้างใช้เหล็กรางน้ำสามนิ้วนะครับ C Channel นะครับ สามนิ้วนะครับ แข็งแรงนะครับ แล้วก็นี่พามาดูไดสตาร์ทนะครับ ลูกค้าให้ติดตั้งไดสตาร์ทด้วยนะครับ ก็ถ้าจะถ้าเป็นเครื่องของ ตระกูล อี ที นะครับก็คือเครื่องรุ่นเก่านะครับ การติดตั้งไดสตาร์ทของผมเนี่ยมันจะมี ปัญหาก็คือตรงตรงตำแหน่ง ตำแหน่งนี้นะครับเดี๋ยวมาดู นี่นะครับ มันจะติดถังน้ำมันนิดนึงนะครับก็เกียร์แต่งนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องการเจียร์แต่งเนี่ยผมก็จัดการให้นะครับ แล้วก็ยกถังน้ำมันลอยหน่อยหนึ่งนะครับมันจะติดนิดเดียวนะครับนี่นะครับ ติดนิดเดียว ตัวนี้ก็ไดสตาร์ทก็เสร็จแล้วนะครับก็เหลือแค่ต่อสวิตช์ต่ออะไรนะครับก็น่าจะหลังจากทำสีนะครับ นี่นะครับ อันนี้โครงสยามนะครับโครงสยาม โครงสยามสามเกียร์เดินหน้านะครับ อี ที เก้าห้า มูเล่ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ นี่นี่มูเล่เก่านะครับมูเล่เก่าน่าจะห้านิ้วครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าต้องการนำไปไถนะครับแล้วก็ไถทำสวนนะครับ แล้วก็สูบน้ำนะครับ ส่วน สูบน้ำเนี่ย สายพานเนี่ยเดี๋ยวมันต้องถอดนะครับมันต้องถอดออกเพราะว่ามันจะมีไฮดรอลิกเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าไอตัวไฮดรอลิกเนี่ยมันจะมันจะหน่วงแรงเยอะพอสมควรนะครับก็คือมันทำให้เราสิ้นเปลืองน้ำมัน โดยใช้เหตุนะครับ ก็เดี๋ยวผม หาวิธีถอดให้แล้วนะครับก็คือตัวนี้นะครับมันปรับตั้งได้นะครับ ปรับตั้งได้ก็คือเวลาเราจะใช้ก็คือเราเลื่อน เลื่อนตัวปรับตั้งสายพานนี้ออกไปนะครับเราก็ถอดได้นะครับก็มีอุปกรณ์งัดสายพานที่ทำไว้ให้นะครับ นี่ที่เก็บนะครับทำไว้ให้ ก็บอกเดี๋ยวไป ไปแจ้งหน้างานนะครับวิธีเทคนิคและวิธีการนะครับ ให้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าสายพานมันต้องถอดอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ถอดก็คือมันจะพ่วงกับไอตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับ เพราะว่าไฮดรอลิกเนี่ยมันจะ มันจะ กินแรงเครื่องอยู่นะครับก็คือมันจะหนืดหนืดหน่อยนะครับปั๊มตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็เป็นการ save ตัวไฮดรอลิกเราด้วยนะครับเผื่อตอน ที่เราสูบน้ำนะครับก็คือประหยัดเชื้อเพลิงมาในตัว นะครับ ไอตัว <coughs> พูดถึงตัวไอตัว ไอนี้นะครับนี่นะครับ ตัวไดสตาร์ทนะครับของผมเนี่ยไดสตาร์ทมันเป็นฝาครอบนะครับมันจะเป็นฝาครอบอย่างนี้นะครับ ฝาครอบข้างใน ฝาครอบก็คือฝาครอบ ไอตัว ล้อช่วยแรงนะครับแต่ว่าก็มีข้อจำกัดก็คือว่าต้องใช้เป็นมูเล่ สี่ร่องนะครับ สามร่องนี้มันจะติด ถ้าเราใส่ไปแล้วอ่ะสามร่องเนี่ยมันจะใช้งานได้แค่ร่องเดียวนะครับถ้าเราดูมองจากตรงนี้นะครับมันจะติดไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะติดตัวนี้จะเบียดนิดนึงนะครับเบียดสายพานนิดนึงเราก็ใช้ได้แค่ สองร่องข้างนอก นะครับแต่ถ้าต้องการ standby อีก ร่องหนึ่งก็คือต้องสั่งเป็นมูเล่ห้าร่องนะครับทั้งหมดห้าร่อง นะครับ ตัวนี้นะครับ ไดสตาร์ทนะครับ คันนี้ก็ไดสตาร์ทเหมือนกันนี่ครับอย่างที่บอกนะครับ โครงสยามกับโครงเหล็กทั่วไปมันจะทรงมันจะแตกต่างกันหน่อยนะครับ มันจะเป็นแตกต่างกันนิดนึงนะครับถ้าใครติดตามก็คือน่าจะ น่าจะดูออกนะครับว่ามันแตกต่างกันแบบไหน นะครับ แต่ทั้งหมดก็คือเป็นโครงสร้างเหล็กรางน้ำทั้งหมดนะครับ คันนี้สั่งไดสตาร์ทอยู่นะครับ ตอนนี้มีอยู่ห้าคันนะครับก็นี่คันหนึ่งนะครับคันนี้ไปรับมาจากหนองบัวลำพูนะครับ เครื่อง อาร์ ที เก้าแรงนะครับ คันนี้ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบนะครับ ส่วนคันนู้นนะครับคันนู้น พาไปดูคันนู้น นะครับ คันนี้ก็เป็น อี ที นะครับ อี ที ลูกค้านำเครื่องมาเองแต่ว่า อี ที ตัวเนี้ย มันไม่มีฝาครอบ ข้างบนนะครับมันไม่ติดมันเลยไม่ติดนิดเดียว พอดีเลยนะครับไม่ได้แก้ไม่ได้ไม่ได้ตัดนะครับ คันนี้ก็เป็นไดสตาร์ทเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทได้แล้วนะครับคันนี้ ก็รอทำตัวอุปกรณ์พ่วงนะครับ คันนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงก็จะมี ก็จะมีถังหยอดข้าวนะครับ ไอตัวหยอดข้าวไอตัวโรตารี่แล้วก็ อ่ายกล่องขวายกล่องนะครับแล้วก็มีคาดนะครับ อุปกรณ์เยอะนะครับตัวนี้ก็เลยก็เลยจะจะช้านิดนึงนะครับ ถ้าเฉพาะตัวรถก็ก็ไม่นานนะครับถ้าเฉพาะตัวรถก็คือผาน ด้านหน้ากับผานไถเนี่ยมันจะไม่ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็เร่งๆให้อยู่นะครับตัวนี้ นี่ก็เป็นอะไรสั่งมานะครับพวกล้อพวกมูลี่พวก พวกสายไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ กระบอกนะครับถ้าถ้าถ้าต้องการอยากจะทำเองก็สั่งได้นะครับหรือว่า ปรึกษาได้นะครับสั่งได้ปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูไอ้ตัว ที่เสร็จแล้วนะครับ ข้างนอก นะครับ ไอ้ตัวนี้ผมว่าจะส่งวันพุธ พุธที่จะถึงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น ไอ้ผานยกล่องนะครับลูกค้าให้ผมติดตั้งให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ยกล่องกบปุ๋ยนะครับอันนี้นี่ครับที่ผมบอกนะครับโครงสยามมันจะเป็นทรงนี้นะครับนี่คือนี่คือโครงสยามสามเกียร์นะครับสามเกียร์เดินหน้า สามเกียร์เดินหน้านะครับ เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับคันนี้ก็ติดตั้งไดสตาร์ทนะครับ ไอตัว อาร์ ที เนี่ยไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าไอตัวเนี่ยมันจะอยู่ข้างในนะครับ ความแตกต่างนะครับ อาร์ ที กับ อี ที นะครับไอตัว อาร์ ที นี่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับตัวเนี้ย แล้วก็ขันลักษณะติดตั้งก็ แตกต่างกันนิดนึงนะครับเดี๋ยววันหลังจะทำ คลิปให้ดูนะครับตัวไอตัว ไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ก็จะมี นี่นะครับอย่างที่บอกนะครับถังปุ๋ยนะครับ ถังปุ๋ยอันนี้ถังใส่ปุ๋ยนะครับ ถังใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะมีสวิตช์นะครับสวิตช์มอเตอร์นี่ครับ นี่คือสวิตช์มอเตอร์นะครับ มันจะมีสอง step นะครับ ความไวในการ เดินปุ๋ยนะครับมีสอง step คือบนเนี่ย step หนึ่งนะครับ ล่างอีก step หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไอตัว step บนก่อนนะครับ แต่ว่า สอง step เนี่ยมันจะมีช่อง ช่องปรับ ปุ๋ยให้ลงมากลงน้อยอยู่นะครับก็คือเรา สามารถปรับได้ไอตัวปุ๋ยครับ อันนี้ นี่นะครับ ขึ้นใน step เร็วนะครับ step เร็วเรามาดู step เร็วนะครับ นี่นะครับ step เร็ว นี่คือ step เร็ว นี่นะครับ มันก็จะมีตัวนี้นะที่ผมบอกขยับเลื่อนปุ๋ยนะครับเข้าออก นะครับ แค่คลายน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็ดึงชักมันออกมานี่ครับ ชักมันออกมาไปดูไปดูใน นี่นะครับ อันนี้ชักชักเข้าชักออก ต้องขาดให้มันลงมากลงน้อยก็ชักเข้าชักออกนะครับแล้วก็ล็อก ครับก็จะมีตัวล็อกครับ นี่ step เร็วนะครับ แรงบิดเยอะอยู่นะครับตัวนี้นะครับ มาดูเดี๋ยวผมจะกด step ช้าให้ดูนะครับนี่ step เร็วนะครับ ให้ดู step เร็วก่อน อ่ะปิด ดู step ช้านะครับ ถ้าสังเกตดีๆมันก็ มันก็ช้าอยู่หน่อยครับ ช้าอยู่หน่อย อันนี้ช้านะครับช้า นี่เร็วนะครับ อันนี้ช้าครับ นี่นะครับไอตัวปรับ การลงของปุ๋ย เนาะ แล้วก็ผานข้างหลัง ผานข้างหลังก็ปรับได้นะครับ นี่นะครับ สไลด์ได้นะครับบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับ เลื่อนได้นะครับอันนี้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตัวนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่น็อตสี่ตัวนี้นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอันนี้แล้วก็สี่ตัวหนึ่งสองสามสี่นี่นะครับ ก็คือหมุนซ้ายหมุนขวาอย่างนี้นะครับ สองฝั่งเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขี้เมาปรับได้ปกติ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับไอตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานก็มีใบดันกับไอตัว สามพันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็รอส่งนะครับคันนี้นะครับ รอส่งอยู่ เดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวความคืบหน้าครับ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวผม อัปเดตให้อีกทีนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับ